สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องน้องโอปอแฟมิลี่นะคะ เจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็ ฝนตกนะคะ วันนี้ พี่ซีกับน้องซันก็เลย เล่นน้ำกันนะคะ
เยี่ย
ถังน้ำของน้องมุกดานะคะ ตอนนี้ก็ไม่ได้เอาไปให้น้องโอปอเล่นเลย เดี๋ยวกลัวน้องเป็นหวัด
ไปเด้อ
ระวังเป็นไข้เด้อ
ไม่ซื้อลูกโป่งไหม
ผู้ใดถอดปลาเข้มวะ
อยากกินข้าวอะไรวันนี้
กินข้าวกับลาบโครงไก่
อยากกินไก่เอาโครงไก่แหละไก่ใต้น้ำเลย
โครงไก่นะไก่ใต้น้ำ
เคยกินอร่อย มันได้เยอะด้วย
ถามพ่อก่อนพ่อทำให้กินไหม
เดี๋ยวนายช่วย มาดู ซื้อลูกโป่งไหม
ผู้ใดทอดปลาเค็มเนาะคือมาหอมเถอะ ไม่ได้กินนานแล้ว คุณยายคำเพงนะคะ อยู่กับคุณยายคำเพง คุณยายคำเพงก็แนมร้านแล้วนะร้านเล่นน้ำ พากันยังว่า
วันนี้น้ำคลองไม่มีให้เล่น
ฝนไม่ตก
คุณยาย <laughs> ไม่มีน้ำให้เล่น
ฝนมันไม่ตกไง
ทำไมจะไม่ตกตกอยู่แต่น้ำไม่มี
ก็เพิ่งตกวันนี้เอง โอ้ยซันเอ้ยซัน เดี๋ยวก็ไม่สบายคอยดูเหอะ
ให้พ่อทำให้พ่อจะทำไหม
ทำอะไร
ไอ้ใต้น้ำ
ไม่รู้เหมือนกัน
พ่อทำเป็น
พ่อทำเป็นอยู่แต่พ่อเขาจะทำให้กินไหม
เดี๋ยวพี่สับเนี่ย นั่นนายสับไก่ให้
ก็ไปเกี่ยวหญ้ามาเหนื่อยๆนะ
นั่นนายสับไก่ให้บอกพ่อนั่นนายสับไก่ให้
สับไก่ตำพริกแกงให้เขาเด้อ อู้
ไม่รู้ทยายโยนมา เป็นระบบ safety
<laughs> เบิ่งกินดีๆยายเอ้ย แห้งบักนัดมันหายาก
ไม่รู้เป็นไรไม่กินสัตว์แล้วกินแต่หญ้า
ไม่ได้กินหญ้านานแล้วเด้หญ้ากินไม่เต็มที่เห็นไหมน่ะ ผอมแล้วนะ
เย็ดมันได้ไม่ทันเถอะเย็ดเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิอย่าเพิ่งทำเป็นทรงกระโปรงก่อน
เอาเล่นยังกันเอา เป็นหวัดเด้อ
ทรงกระโปรงเอ้ยเอ็งจะทำเอ็งจะลูบหัวเอ็งทำไมมันกำลังเป็นทรงกระโปรงไหม
ทรงกระโปะคืออะไร
ทรงขัดใจแม่
ทรงกะลาใช่ไหม
เย็ดทรงขัดใจแม่มาแล้ว
ฮะ ทรงกระโปะคือทรง
นี่แม่ดูนะมุตะ
กะลา กะโหลกกะลา
3 เดือนจะเป็นทรงขัดใจแม่คืน
นี่อันนี้เอาไว้ให้คุณยายกำแพงเล่น
โอ้ยพังเดี๋ยวนี้แลกกระมังนี่
นี่อันนี้ให้คุณยายกำแพง
ก็
แต่ก่อนให้มุกเล่นไม่ใช่เหรอตัวนี้
ฝรั่งซื้อให้
นี่นะ
ยายตุ๊ก
แล้วทำไมไม่เอาโอปอเล่นบ้าง
กับพ่อใหญ่ซื้อให้ ยายตุ๊ก จำยายตุ๊กได้ไหมกับ
อ๋อ อ๋อจะได้
พ่อใหญ่เยอรมันนะ
แล้วทำไมไม่ให้โอปอเล่นทีนี้
พ่อไม่ได้เอาไปเอาไปก็กลัวเอาออกมาไม่ได้เดี๋ยวเขาว่าเป็นของสวนอีก
ฮะ ฮะ อะไรนะ
เดี๋ยวเขาว่าเป็นของสวนอีกเอาออกมาลำบากอีก
เส้นทางพเนจร
สายทางลัด
สายด่วน
เล่นน้ำตุ๊บปองตุ๊บปองเลย
เคยมีรูปอาซานเล่นถังนี้อยู่ไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวพี่เอามือออก
ยายก็สว่าโอ้ยมาสู้เล่นหยังกันน้อน้อ
พี่นอนตรงนี้อ่ะ
ก็
พี่นอนตรงนี้อะไร
ได้กินอันเนี้ย คือได้กินแบบ
แม่ด้วยในนอนอาบแดด
ทำ อาหารช้างให้ยังไงต้องปั้นให้เหรอแม่
ใช่ ผสมกล้วยผสมข้าว แล้วก็ปั้น
แม่ไม่ผสมทางนั้นนะ
ในกล้วยล่ะ
กล้วยหมดแล้ว นะ นะแม่
ฮะ
กล้วยหมดแล้วนะ
หมดแล้ว เทให้คุณยายกินหมดแล้ว
ไหน
อ่ะลองเพลงให้ฟังจากเพลงนะสั้น
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา
อ่ะเต้นด้วยเต้นด้วย
อะไรปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา
โอ้ค่ะ
เฮ้ยลองดีๆ
อ่ะดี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 
เอวมันบักมันบัก
ปลากระป๋องโลซา
บัก
ปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องไม่ใช่แอลลันปัดมักคัก
ไหนปลากระป๋องดีปลากระป๋องโลซาไหม
ทำเอวไหมทำเอวไหม
ไม่ใช่โทรศัพท์
อันนี้นี่ท่านี้ท่านี้ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา
เดี๋ยว
ปลากระป๋องเร็วเร็ว
พรุ่งนี้จะไปให้ไปเต้นโชว์มุกดา ไป งั้นไม่ให้เล่นโทรศัพท์เลย ปากกา
โอ้มีต่อรองงั้นไม่ให้เล่นโทรศัพท์
ฮะ
มีต่อรองกันงั้นไม่ให้เล่นโทรศัพท์
เอ็งเลยตดเหี้ย
ใครตกใต้น้ำ พี่ตดพี่ตด
เอ็งแหละครับ ก็ตีหลายเลยสันหรือก็ตีหลายเลย
อ่ะปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา
แม่ตัวหรือเปล่า
ตดบ้าอะไรอยู่บนนี้
แม่ ลูกบอลอยู่ไหน
ฮะ
บอลอะ
บนรั่วแล้ว อ่ะเต้นปลากระป๋องโลซาให้ดูก่อนแล้ว
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา
แม่เอาสายยางที่สูบตัวนั้นมาให้หน่อย
เร็ว
เนาะปลากระป๋องโลซาก่อนงั้นไม่ให้มีโทรศัพท์
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลจ้า ปลา
อ่ะ
ร้องดีๆ
กระป๋องมันดีมองไหน
เออ
ร้องดีๆ
ลอง
อ่ะพี่ซีร้องนะอ่ะ
เออ
เฮ้ยไม่ใช่เลย
โอ้ยกูว่าสันเหยียบกูเลยบอ
หรือเป็นสีก็จะนอนสบายอ่ะ
ไม่ว่าซันจะไปด้วยไหมได้ด้วยไหมถ้าแม่จะไปหาหอย
ไปไม่ได้หรอก
แล้วนายดิ
ฮะ
แล้วนายดิ
ไปอยู่
เอาแล้วซันจะอยู่กับใครกันนะ
สัน โอ้ คุณยายก็ มองหลานๆนะคะเล่นไปด้วย เนี่ยนกตัวเนี้ยเขาเรียกนกกระปูดใช่ไหมโอ้เรียก
ไหน
นกอะไรนะ
เออทำไมชอบมากินตรงยายยังไง
นกอะไรนะ
นกแวกไงแวกเอาร้องไงวะ ร้องไงนะ เอ๊ะเอ๊ะอะไรวะร้องไงวะ
อะไรเอ็กเอ็กไง
เคยวิ่งไล่จับกับพ่ออยู่
เขาเรียกนกอะไรนะนกกระปูดโอ้ไม่ใช่
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวพ่อคอยจับ
พ่อเคยจับ
แต่ ตอนไม่ยังไม่ย้ายพัทยา
ยังไม่ย้ายพัทยาวะซ่าน ยังไม่ย้ายบ้านนะบ้า
เดี๋ยวบ้าน
แม่ใครตัดตัว แม่ดูอะพ่อตัดตัวนั้นแม่ทิ้งหมดเลย เสียดายไม่รู้ว่าไม่เสียดาย
เสียดาย
แต่ไม่แม่ไม่ได้ทำอะไรตัวนั้นไม่ได้ปลูกกิน
ไหนต้นไหนไม่ได้ปลูก
ไม่ได้กิน
ไม่ว่าจะเอามาเพาะ
แล้วได้เพาะไหมแม่ก็ไม่กล้าเพาะ
กลัวย้ายกลัวได้ย้ายสวน
ไม่ได้ย้ายหรอก
ไม่รู้แล้วเผื่อได้กลับบ้านนะ
ถ้าสวนเปิดนะ ถ้าสวนเปิดนะแม่เราจะขี่ช้างใหญ่
นี่นะคะ
แล้วแม่เนาะ
อุ้ยไก่ขึ้นบ้านเซล
นายไม่เช็ดเด้อเราจะบอกให้
ไก่ขึ้นบ้านค่ะไก่ขึ้นบ้านไก่ขึ้นบ้าน
โอ้ย
ต้มสบอ
ตัวเกี่ยวเลย
เอ อไก่ผู้ใดนั่น
บอกเลยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน
ที่บ้านเลี้ยงต้นกระบองเพชรด้วยนะคะ
บรรยากาศดีลองมาทน
เดี๋ยวเราออกมาทาง
แคคตัส
ดาวมาเมื่อนอนบ่ได้อยากมี
คอยก็อยากได้แรง
แคคตัสนะคะ
นะครับ คอยออกมาทอนก็ไปนอนมันเรา
เอามาจีบบอกเกือบได้เข้าโรงพยาบาล
เขาวงมา
เลี้ยง
ได้เจอหาเรื่องแต่
สะสมนะคะ สะสมแคคตัส
เขาลิ้นให้
คนดินไทย
ผู้เบาจับได้
ก็ ได้แบ่ง
หอยไฟ
ไอ้โอ
โตทาน
แคคตัสมาจาก บ้านของ
น้องเราเดียว
เอาเกี่ยวแก แรงงานใจเดียว
Family สีทับไทยด้วยนะคะ
เตือนใจ เดียวคอยละเดียวสันหลัง
ป้าเตื้อได้แบ่งให้เนาะ แบ่งให้หลายต้นเลยค่ะแบบพวกอย่างเงี้ย นะคะแมมเม็ดพริกนะคะ
ของดี
นี่แบ่งให้ แม่ควานก็เอามาขยายพันธุ์นะคะ
ถ้ามีพูดดาวให้ดู
มาขยาย เป็นมือใหม่นะคะยังเลี้ยงไม่เก่งยังเลี้ยงไม่เก่ง ค่ะตัวนี้ก็ได้สะสมมานะคะทีละต้นสองต้น นะคะ ชอบมากเลยพวก อย่างเงี้ยค่ะ แมมขนนก แมมขนนกขาว แล้วก็แมมขนนกเอ้ยแมมขนแมวนะคะ
นานถึง
นะแข่งกันว่าใครนานสุดไหม
แมมขนนกเหลืองนะคะ
ถ้าอะไรขึ้นก่อนกันว่าอะไร
ตัวนี้
อะไรโดนตบหัว
อันนี้แฟเรียนะคะ
หนึ่งสองสาม
ตัวนี้นะคะ อันนี้นกฮูกนะคะน่าจะเป็นนกฮูกถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็ดาวล้อมเดือนนะคะดาวล้อมเดือน
เอ็งไม่ต้องปุ๊บแบบนี้ไม่ทันไม่ต้อง
ก็สะสมนะคะ
เอ็งปล่อยเอ็งมุดปุ๊บเอ็งปล่อยตัวตามสบายเลย ปล่อยตัวตามสบายเลยปล่อยแบบธรรมดาเวลาเรามุดน้ำเราธรรมดาเหมือนอยู่บนบกเลย
นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะชอบมากเลย
แล้วกั้นหายใจธรรมดาไอ้แค่กั้นหัวพ่อมึงอะ
อันจะนอนอันจะนอนอันจะนอนต้องหลับตาแบบนี้
นี่ค่ะเด็กๆก็เล่นน้ำอยู่นะคะ
บ้ามันตัวน้ำมันเข้าจมูกเองเจ็บเดี๋ยวพี่จะให้เรานับหนึ่งสองสามเลยเด้อ
เด็กๆก็เล่นน้ำ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
เล่นอยู่หน้าคุณยายคำแพงนะคะ ก็ที่บ้านก็อุดมสมบูรณ์นะคะ ปลูกต้นไม้เยอะแยะเลย นะคะ ปลูกต้นไม้เยอะแยะเลย อยู่สวนช้างไทยๆนะคะ บริเวณนี้สวนช้างไทยๆ มะละกอก็หักครึ่งเลยค่ะ โดนพายุ
นี่ทำได้ยังไงอ่ะ
นะคะ ก็แตกยอดแตกหน่อนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าเราจะได้กินลูกเขาไหม
ตัวตามสบายเหรอ
ทำตัวแบบโลกปล่อยแบบเราหนึ่งสองหนึ่งสอง
เสียดายมากเลยค่ะ เอาเล่นเข้าไป ตรงนี้ก็จะเป็น หลายอย่างเลยค่ะ มะละกอพริกมะเขือนะคะ ขึ้นช่าย
จะอันนี้ให้ดูเองลองดูเองยืนเฉยๆกัน
กุยช่ายพริกไทย มะละกอนะคะ ชะอมนะคะ ใบยอนะคะ ต้นยอ ต้นลิ้นฟ้านะคะกำลังขึ้นเองนะคะ
แม่ดูไปสิ
เกิดขึ้นเองแล้วก็มี
แม่ดูไปสิ
ต้นมะนาว จะมีต้นมะนาวด้วยนะคะต้น
อะไร
ที่ทำไม
มะนาว
พี่ซี
เนี่ยค่ะ ก็
ตาพี่ซีไม่เห็น
อยากอยู่ตลอดนะคะอยากให้อยู่ได้นานๆนะคะสวนนี้
ไหนออกเองออกเองออกเองออกพี่จะมุดตรงนี้เด้อเองดูพี่เองดูพี่เด้อ
นะคะบริเวณบ้านนะคะ
ดูเด้อ
บริเวณบ้าน สวนช้างไทยๆค่ะ ถ้า
แม่ดูพี่ซีมุน้ำ
โรคภัยไข้เจ็บไม่มีแล้วก็เปิดประเทศแล้วเราก็จะมี
หมาคน
ชาวต่างชาติเข้ามานะคะก็จะอยู่ที่นี่ก็
แม่ พี่ อะไรเห็นตาพี่ซีด้วย
จะอยู่อย่างมี ความสุขเลยค่ะ
อะไรนะ
อยู่สนุกสนานเลย
แม่อันได้เห็นตาพี่ซีด้วย เห็นตาพี่ซี
อยู่นี่ก็มาเป็น หลายปีแล้วนะคะ เป็น10 ปีแล้ว 10 ปีแล้วนะคะ
ทำพร้อมกันเลย
เออ
นะ
ปิดจมูกด้วยนะเข้าจมูกตายเลย
คุณยายคำแพง
ไม่ต้องไปดูเหรอ
โอ้ยน้ำล้นลูกเอ้ย เสียดายน้ำ
ดูดู
คุณยายคำแพงนะคะ โอ้โห
ดูดู โ
เละตุ้มเป๊ะ
ไม่ลองเอาน้ำให้ยายกินดิอะ
ดู
ยายหิวน้ำ
หิวบ่เยอะ
ทำไมยังไม่หิวลองเอาให้ดูว่าไม่ใช่เหรอ
ยาย ไม่หิว
แน่ ทำไมยังไม่หิว
หนึ่งสอง
เอ้ยทำนั้นแหละทำนั้นแหละ เอ็งจะเอาขึ้นมาทำไม
นะคะคุณยาย
ขึ้นลงขึ้นลงอยู่ได้ลงไม่สุดเลย
วัย 50 กว่าปีนะคะ
จะไม่เอากลับมาไหน
ไอ้ทำก่อนทำให้ดูก่อนว่าเอ็งลืมตาด้วยมันจะเป็นไง
บริเวณนอนที่นอนเขานะคะก็ เป็นบริเวณกว้างนะคะ
ปิดจมูกลืมตาด้วย
เนี่ยค่ะ
ลืมตา
ปล่อยให้คุณยายได้ เดินนะคะเดินออกกำลังกายนะคะแล้วก็นอน ให้คุณยายเลือกนอนเลยนะคะว่าคุณยายจะนอนตรงไหนก็ตามใจเขาเลย
แม่ ให้ตาทำให้ดูให้ตาทำอะไรให้ดูเวลาอยู่ใต้น้ำแล้วมันลืมตามันผี
ไหน
ตาทำให้แม่ดูดิ เหมือนผีตาลืมตาตาลืมตา
โอ้ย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  สนุกใหญ่เลยเด็กๆ
เย็ด โอ้ผมนี่เท่ว่ะตาเฮ้ยเท่ว่ะเย็ดโอ้ยยังไม่รู้พี่ทำ
กินน้ำดีเถอะ
ไม่รู้
วันนี้คุณยายกินน้ำเยอะ
เดี๋ยวพี่จัดตรงผมให้น้องชาย
ทำไมวันนี้พูดดี
นะคะ เอาน้ำให้กินกับสายยาง
ดีอะไร
ดีแบบได้เล่นน้ำหมด
เฮ้ยอยู่นิ่งๆพี่จะทำตรงผมให้
วันนี้ก็อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ
แม่แบบถูกชะตาทรงผมนี้เลย
อบอ้าวนะคะ
แม่เห็นตาม
นี่ค่ะบริเวณบ้านนะคะ
เหมือนผีหลอกเลย
บริเวณบ้าน
โอ้
แม่ดูก่อน
ยืน
ต้นไม้ใบอ้อย
เฮ้ยมานี่กูจะทำผมใหม่เร็วๆอยู่เฉย
ต้นกล้วยนะคะมีเยอะมากๆเลย เดี๋ยวแม่ควานก็ ทยอยปลูกเยอะเลยนะคะ ตัวนี้ถั่วแปบโอ้ยไม่ใช่ถั่วแปบถั่วพูนะคะถั่วพู นะคะ โอ้ย
แม่เท่ไหมอ่ะ
ทรงผมใหม่หันข้างหันข้างหันข้างแค่นี้เย้
โหเรียบร้อยเนาะ
นี่ดูในมุดนั้นจะไปจับขาพี่จีหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสอง
มุด ดมตีนเขาอีกเอา เดี๋ยวแม่จะไปปิดน้ำนะเสียดายน้ำ
ไอ้ต้องมุดน้ำลืมตามุดน้ำลืมตาแบบมุดน้ำลืมตาเร็ว
นี่เรียกดู
ปิดจมูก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 ลืมตาลืมตา
พอ โอ้ มันก็จมน้ำ สำลักน้ำ
มุดไปด้วยหัวไปด้วยนะ
เดี๋ยวจบคลิปแล้ว
มุดไปด้วยหัวไปด้วย
ฝากคลิปก่อนเร็ว
ฉันลาคลิปเร็วๆฉันฝากช่องให้แม่เร็ว
ฝากช่องก่อนเร็ว
ฝากช่องน้องโอปอแฟ
เร็ว
ๆกด
มิลี่
ด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่เล่นน้ำจะเล็บ